อัปเดตล่าสุดกับสีกระเป๋าของ HERMES นะคะว่าตอนนี้ปีนี้ 2023 มีสีไหนที่ยังอยู่ มีสีไหนที่ปัง มีสีไหนที่มันตุยไปแล้วบ้าง อัปเดตกันครบในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับโมสนะคะ และนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ วันนี้โมสจะพาทุกคนมาอัปเดตวงล้อสีของกระเป๋าแบรนด์ HERMES นะคะในปี 2023 นี้ว่ามีสีไหนที่มันยังคงทรงคุณค่า เห็นแล้วต้องตาม เห็นแล้วต้องซื้อนะคะ แล้วก็มีสีไหนบ้างนะคะที่เป็นสีใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในคอลเลกชันปี 2023 นี้พร้อมกับบางสีที่มันคล้ายๆกันเนี่ย เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูด้วยว่ามันเหมือนกันแตกต่างกันยังไง หลายคนเนี่ยเข้าใจว่าซื้อ HERMES นะคะ เข้าไปแล้วเนี่ยเห็นกระเป๋าสีน้ำตาล เฮ้ย อันนี้สีแทนแน่เลย จริงๆ มันมีหลายโทนหลายเฉดมาก เดี๋ยววันนี้ทุกคนจะได้รู้จักกับแบรนด์ HERMES ได้ลึกมากยิ่งขึ้นค่ะ ไปเริ่มกันที่สีแรกกันเลยดีกว่า กับใบนี้นะคะสี Bleu de Prusse นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นที่รู้จักกันอีกชื่อหนึ่งก็คือในชื่อของ Prussian Blue นั่นเองสำหรับชื่อสี Bleu de Prusse ตัวนี้นะคะมันมาจากตัวน้ำยาที่เอาไว้แบบย้อมสีย้อมอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ศตวรรษที่ 18 ค่ะ ชื่อของตัวน้ำยาย้อมสีน้ำเงินตัวนี้ค่ะก็คือชื่อ Bleu de Prusse นะคะก็เลยอันนี้เนี่ยเป็นที่มาของชื่อสีตัวนี้ ในศตวรรษที่ 18 ค่ะ เขาใช้ตัวสีย้อมสีน้ำเงินตัวนี้ค่ะ เอามาย้อมเสื้อโค้ทสำหรับชุดของกองทัพปรัสเซียนนะคะ บางคนก็บอกว่ามันเป็นสีน้ำเงินเข้มนะคะ ดูแล้วมันรู้สึกว่าโหมันเข้มกว่าสีน้ำเงินโคบอลต์ซะอีก แต่ว่าพอดูดีๆเนี่ยมันก็เป็นเฉดที่ดูเบากว่าสี Blue Nude นะคะของแบรนด์ HERMES และสีต่อไปค่ะที่ยังอยู่ในปี 2023 นะคะเป็นสีที่หลายๆคนน่าจะชอบนะ เพราะว่า HERMES เนี่ยเขาโดดเด่นในเรื่องแบบสีน้ำตาลสีอะไรเงี้ยถ้าคุณรู้สึกว่าสีน้ำตาลที่มันมีอยู่มันแก่ไปอยากได้น้ำตาลที่มันดูแบบมีความแบบร้อนแรงหน่อย อยากได้น้ำตาลที่มันดูมีความแบบแข็งแรงหน่อย อันเนี้ยแนะนำค่ะกับสี Rouge H ค่ะ ตัว HERMES นะคะที่เป็นสี Rouge H ตัวนี้นะคะ บางคนเห็นแล้วแบบเฮ้ยนี่มันออกเป็นสีแบบ natural tone หรือเปล่า แต่ว่าลองดูดีๆ มันก็ไม่ได้แดงซะแบบแดงแจ๋จนเกินไปนะคะ มันก็จะมีความเหมือนแบบสีดินเหนียวที่มันสีเข้มๆ มีการแบบผสมปนเปกับสีแดงที่เป็นแดงแบบตะวันออกอะสำหรับสีตัวนี้นะคะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันอยู่ในเครื่องหนังแบบลักษณะของหนังแบบนึงมันดูสีแดงกว่าของลักษณะหนังอีกแบบนึงมันเป็นเพราะว่าอันนี้เป็นคุณสมบัติพิเศษของหนังของ HERMES นะคะ สีมันจะเปลี่ยนไปตามวัสดุนะคะ แล้วก็อยู่ที่ว่าแสงด้วยว่าแสงน้อยแสงมากถือในที่มืดถือในที่สว่างเฉดสีมันก็เปลี่ยนได้ค่ะ แล้วถ้าคุณเป็นแฟนโทนน้ำตาลจริงๆนะโมสแนะนำว่าเดี๋ยวไปดูสีนี้กันสำหรับสีฟูลตัวนี้นะคะ จะเป็นสีที่แบบกึ่งๆ จะเรียกว่าสีในตำนาน เป็นสีโทนคลาสสิกเลยก็ว่าได้นะ โดยที่สีนี้เนี่ยเห็นปุ๊บเนี่ยบ่งบอกความเป็น HERMES ได้อย่างดีเลย สีฟูลอันนี้นะคะอธิบายได้ดีที่สุดว่าเป็นสีแทน หรือสีน้ำตาลที่มันมีความอมน้ำตาลธรรมชาติอยู่ค่ะ หลายคนนะคะจะรู้สึกว่าเอ๊ะสับสนนะคะเจ้าสีฟูลตัวนี้นะคะกับตัวสี Gold นะคะหรือว่าสีทองนั่นเอง เพราะว่าความที่สีเนี่ยมันคล้ายกัน มากๆนะ แต่ถ้าลองสังเกตดูดีๆค่ะ จะเห็นว่าตัวสีทองหรือสีโกเนี่ยจะให้สีที่มันอ่อนกว่าแล้วก็สว่างกว่านะคะ แต่อย่างหนึ่งที่ 2 สีนี้นะคะ เวลาที่ตัดเย็บออกมาแล้วมีความเหมือนกันก็คือเขาจะใช้ตัวด้ายที่ตัดเย็บเนี่ยเป็นสีขาวค่ะ เพื่อตัดกับสีน้ำตาลนะคะแล้วก็ 2 สีนี้เนี่ยยิ่งใช้เวลาผ่านไปเรื่อยๆสีก็เปลี่ยนยิ่งใช้ยิ่งสวยเหมือนกันค่ะ และในสีที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะในปี 2023 นี้ค่ะก็คือสีน้ำตาลนะอีกหนึ่งสีนั่นคือสี Natural Sable นั่นเองค่ะ โดยไอ้เจ้าตัวสี Natural Sable ตัวนี้นะคะหลายคนค่ะก็จะสับสนตัวนี้นะคะกับตัวที่เป็นสีทองหรือสีโกนะคะแต่ต้องบอกว่าตัวสี Natural Sable ตัวนี้เนี่ยมันจะให้ความสว่างกว่าถ้าเทียบกับตัวสีโกนะแล้วก็มันจะให้ความมืดกว่าให้ความเข้มกว่า ถ้าเอาไปเทียบกับสี Natural ค่ะ ถ้าคุณเจอกระเป๋าสีนี้นะคะบอกได้เลยว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะทำจากวัสดุของ Butler นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งหนังนะคะที่เป็นหนัง signature ของ Hermes เลยค่ะ และสีต่อไปค่ะเป็นสีที่หลายคนน่าจะได้ยินกันหนาหูมากๆเลยสำหรับสี Rose Pop นะคะมันเป็นสีที่ทำออกมาในวงล้อสีของตัวที่เป็นสี Pantone ประจำปี 2023 ด้วยนั่นคือสีViva Magenta นั่นเองตัว Rose Pop ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นสีที่มันมีความคล้ายคลึงกันมากๆ แต่ก็อย่างที่บอกสี Hermes มันเยอะมากใช่ไหมทำให้เวลาที่มันออกเฉดมาแต่ละเฉดเนี่ยมันก็ไปคล้ายกับเฉดอื่นๆที่เขามีอยู่แล้ว อย่างเช่นตัวนี้ก็มีความคล้ายกับเฉดอื่นเช่นเดียวกัน ตัว Rose Pop ตัวนี้นะคะจะถูกจัดให้อยู่ตระกูลเดียวกับสี Rose Shocking นะคะแล้วก็ Rose Tyrian นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะให้สีที่มันแตกต่างจากสี Rose Mexico หรือว่า Rose Extreme ที่มันมี undertone สีแดง ตัว Rose Pop ตัวนี้ค่ะจะเป็นสีชมพูที่แบบเป็นชมพูแท้มีความอิ่มตัวลึกกว่าและมีความสว่างกว่านั่นเอง มันก็เลยเป็นสีชมพูสำหรับคนที่แบบรักสีชมพูชมพูจริงๆ เพราะมันเป็นชมพูแท้ๆเลยค่ะ มีสีชมพูแล้วก็ต้องมีสีที่มันตัดกับสีชมพูด้วยนั่นคือสีเขียวนั่นเอง อย่างเช่นสีนี้ค่ะ เขียวยูกะ อันนี้สวยมาก ตัวเขียวยูกะตัวนี้นะคะมันจะเป็นเหมือนแบบเขียวของหญ้าที่มันแบบเขียวขจีตั้งแต่เช้าตรู่ของฤดูใบไม้ผลินะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่ค่ะ มันก็ยังเป็นสีที่สามารถเป็นสีกลางๆได้นะคะใช้คู่กับสีเขียวอื่นๆ ในตู้เสื้อผ้าของคุณได้เลย และอีกหนึ่งสีเขียวที่มาในคอลเลกชันของปี 2023 นี้นะคะก็คือสีเวโคมิกตัวนี้เนี่ยตามชื่อสีเลยนะมันเป็นสีเขียวที่แบบเขียวการ์ตูนการ์ตูนนะมันให้ความสดใสให้ความร่าเริง พูดถึงสีเขียวไม่พูดถึงสีส้มก็ไม่ได้เพราะนี่คือแบรนด์ Hermes แบรนด์แห่งสีส้มนะคะเขาก็มีสีส้มที่ออกมาเป็นเฉดใหม่ทุกคน ส้มแบบส้มไปเลยจ้ะส้มนี้มีความคล้ายคลึงกับส้มของ Hermes มากๆ แต่ว่ามันไม่ใช่ส้มเดียวกันนะ ชื่อของเขาก็คือส้ม Orange Minion นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีส้มที่มันแบบส้มส้มค่ะ แต่มันจะไม่ใช่ส้ม Hermes คลาสสิกแบบที่บอกไปนะคะ ตัวสี Minion ตัวนี้เนี่ยจะค่อนข้างเป็นสีส้มที่ส้มน้อยกว่า แล้วก็ไอตัว Minion ตัวนี้เนี่ยในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยมันก็ยังแปลว่าน้อยกว่าอีกด้วย แต่อันเนี้ยเคลมไว้ก่อนนะว่าโมสไม่เคยเรียนภาษาฝรั่งเศสมาก่อน ถ้าเกิดว่าออกเสียงอันไหนผิดเนี่ย ช่วยแก้กันได้ช่วยบอกกันได้นะคะหรือว่าถ้าอันไหนออกเสียงถูกแล้วเนี่ยก็ให้กำลังใจได้นะเพราะว่าโมสทำการบ้านมาแบบหนักหน่วงมากกว่าจะทำคอนเทนต์นี้ได้นะต้องไปแบบไปดูว่าเขาออกเสียงยังไงอะไรไงโดยการเทียบเคียงกับภาษาที่ตัวเองพอพูดได้อย่างเช่นภาษาสเปนเพราะว่าบางคำมันก็มีความคล้ายคลึงกันยังไงก็ถ้าพูดผิดพลาดอะไรไปก็ให้อภัยกันด้วยนะคะทุกคนอ่ะไปกันต่อสำหรับสีส้มตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีส้มที่มีความแบบสะอาดสดใสเนี่ยมันจะเอนไปทางสีนีออนมากขึ้นนะคะโดยส่วนตัวเนี่ยโมรู้สึกว่าเวลาเห็นสีส้มเนี้ยมันทำให้เรานึกถึงแบบส้มแมนดารินนะทุกคน feel เหมือนเวลาที่คุณได้แบบกระเป๋า Hermes ใบใหม่มาเลยค่ะและอีกหนึ่งสีค่ะนั่นก็คือสีเหลือง Limoncello นั่นเอง Limoncello เนี่ยเขาก็เป็นชื่อของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชนิดหนึ่งนะคะในว่าสีนี้เป็นตัวแทนของความแบบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรแล้วนะเขาก็เลยรู้สึกว่าอยากให้สีเนี่ยมันออกมาแล้วมันให้ความรู้สึกเหมือนแบบดื่ม Limoncello อยู่แบบตามชายหาดที่แบบฝรั่งเศสอะไรเงี้ยเป็น feel แบบนั้นในหน้าร้อนสีมันก็เลยทำออกมาได้แบบสดใสมากๆเขาเลือกที่จะทำสีเหลืองเนี่ยค่ะให้มันเป็นเหลืองที่มันอ่อนลงโดยที่เอาสีเขียวเข้ามาเติมนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้สว่างเท่าสี lime นะคะหรือว่าตัวสี Jaune de Naples นะคะตัวนั้นเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองแต่ว่าตัวนั้นจะเข้มกว่าหน่อยหนึ่งตัวเนี้ย Limoncello เนี่ยมันจะคล้ายๆกับสีนั้นเลยนะแต่ว่ามันไม่สว่างเท่าแต่ว่ามันจะไปสว่างกว่าอีกสีหนึ่งค่ะก็คือสี Jaune Poussin นั่นเองหรือถ้าใครเป็นแฟนความคลาสสิกนะคะก็ต้องสี grey สีเทาไปเลยนะคะในเฉดของสีเทานะคะในฤดูกาลนี้นะคะปี 2023 เนี่ยทำออกมาถึง 2 เฉดด้วยกันก็คือเฉดสีเข้มแล้วก็เฉดสีอ่อนนะคะเฉดสีเข้มเนี่ยก็คือสีที่เรากำลังจะพูดถึงต่อไปนี้นะคะนั่นก็คือสี Gris Neve นั่นเองตัวสี Gris Neve ตัวนี้นะคะจะเป็นสีเทาเข้มนะคะแต่ว่ามันไม่ได้เข้มแบบขนาดนั้นซะทีเดียวนะทุกคนโดยที่ชื่อสีของเขาเนี่ย Gris Neve เนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นถึงว่าตัวสีเทาเนี่ยมันเป็นสีเทาที่สะท้อนถึงหิมะที่มันอัดแน่นของธารน้ำแข็งอ่ะเป็นสีเทาที่เราสามารถเห็นได้บนธารน้ำแข็งเวลาที่เราเปิดรูปดูอะทุกคนแต่ก็เช่นเดียวกันพอมันเป็นหนังของ Hermes นะคะมันก็ขึ้นอยู่ว่าเอาสีตัวนี้มันไปใช้ในวัสดุอะไรด้วยเพราะว่าถ้าวัสดุต่างกันหนังเรียบหนังเกรนหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็จะให้สีออกมาที่เฉดต่างกันอาจจะแบบสีเฉดมันเพี้ยนไปแบบ 1-2 ระดับอะไรเงี้ยดูด้วยสายตาอาจจะยังไม่เห็นแต่ว่าถ้าใครที่แบบดูสีเก่งๆเนี่ยต้องเห็นแน่นอนว่าแต่ละวัสดุสีมันต่างกันจริงๆค่ะและอีกหนึ่งสีเทาที่เมื่อกี้เราพูดถึงกันไปนะคะก็เป็นสีเทาอ่อนค่ะกับสีนี้เลย Gris Pâle นะคะตัวสี Gris Pâle ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีเทาอ่อนๆนะอ่อนจนเรียกได้ว่ามันซีดจนเกือบจะเป็นสีขาวเลยก็ว่าได้ค่ะตัวนี้มันจะเป็นแบบสีที่มันเรียบกว่าอีกสีหนึ่งนะคะก็คือสี Gris Pale นะคะสี Gris Pale เนี่ยก็จะเป็นสีเทามุกค่ะทุกคนปีนี้ 2023 เนี่ยเป็นปีที่ Hermes เนี่ยเริ่มทำอะไรใหม่ๆเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าที่ออกมาหน้าตาใหม่ๆนะคะแล้วก็มีการแบบเปิดตัวมีการแบบทำอะไรที่มันแบบตื่นเต้นมากกว่าปกติเพราะว่าปกติเนี่ยนึกถึงแบรนด์ Hermes เนี่ยมันก็จะเป็นแบรนด์ที่เรียบหรูเงียบๆอะไรเงี้ยแต่ปีนี้ดูมีสีสันมากขึ้นดูสนุกสนานมากยิ่งขึ้นนะก็เลยทำให้น่าจับตามองเลยทีเดียวถ้าคุณไม่อยากพลาดนะคะข้อมูลอัปเดตวงในแบบนี้นะกด Subscribe ช่อง Catzilla Most ไว้ได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยว Most มีอะไรมาอัปเดตอีกเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ดูจบแล้วชอบสีอะไรที่สุดคอมเมนต์บอกหน่อยนะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ